สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly กันอีกครั้งนะคะ เจอกันในคลิปแบบ random ในคลิปนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครนะคะที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้อ่านไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะจ๊ะอ่ะหัวข้อของเราในวันนี้นะคะก็คือหัวข้อที่ว่า จะทำอย่างไรนะคะให้ได้ไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะ มาถ้าอยากรู้ไปเช็คกันเลยอ่ะ ไปดูกันค่ะ ควรทำยังไงนะคะ ให้ได้ไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคำใบ้นะคะคำใบ้ สำหรับชาว Random นี้นะคะลองฟังว่าตรงกับเราไหมนะคะคำใบ้คือ ปัญหานะคะ ที่ พวกคุณกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้นะคะ คืออะไรนะ ปัญหาที่ทำให้มานั่งคิดพิจารณากันเนี่ยว่าจะ ทำยังไงจะหาทางออกร่วมกันจะได้ไปต่อนะคะ ปัญหานั้นคืออะไรจ๊ะ ขอดูความสัมพันธ์ของพวกคุณโดยรวมก่อนเนาะ ปัญหานั้นคืออะไรคะ ใบแรกนะคะ Four of Cups ที่แน่ใจตอนนี้คือคนทั้งคู่ยังรักกันอยู่ คนทั้งคู่ยังรักกันอยู่แต่เหมือนกับว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่ จนเกิดความเบื่อหน่ายเนาะเกิดความสังกตายเซ็งในความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างมากเลยอะไรอย่างเงี้ย คือมันเหมือนกับว่ามันน่าจะเป็นจุดอิ่มตัวนะมันเป็นจุดอิ่มตัวอะไรตอนเนี้ยที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะได้ไปต่อไหมหรือว่ามันจะจบลงแล้วจริงๆอะไรเงี้ยมันหรือว่ามันจะถึงทางแยกแล้วจริงๆอะไรเงี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างอิ่มตัวแล้วแม่หมอสัมผัสได้ถึงการที่พยายามกันมานานใน3 เดือนเนี่ยใน3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงวันเนี้ยมีการพยายามกันมาในความสัมพันธ์ประคับประคองให้ความสัมพันธ์ยังคงอยู่รอดความสัมพันธ์ยังคงไป ได้ดี บางครั้งก็เฉยชามันเหมือนไม่ค่อยมี passion ในความสัมพันธ์เนี่ยเท่าไหร่ถ้าเป็นงานถ้าทำงานก็เหมือนกับแบบอิ่มตัวในการทำงานและหมดไฟหมด passion ในการทำงานเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับงานนะคะมันก็จะเป็นประมาณนี้แต่ลึกๆกับคนทั้งคู่ยังรักกันอยู่นะรักกันยังไม่ได้แบบไม่ได้หมดรักกันแต่ว่ามันอยู่ในอารมณ์ที่แบบว่าเฮ้ยมันหมด passion มันหมดความตื่นเต้นมันหมดความหวือหวาในความสัมพันธ์แล้วอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ความสัมพันธ์ค่อนข้างจืดชืดอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ทีนี้นะคะเราก็มาดูกันต่อเนาะให้ไพ่แนะนำนะคะสิ่งที่ไพ่อยากแนะนำ ควรจะทำอย่างไรให้ได้ไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะ คิงถือไม้ โอเค จริงๆอะคุณและเขาคือคู่กันนะ อันนี้ต้องบอกเลยคุณและเขาค่อนข้างมีดวงชะตาต่อกันยังไงก็เหมือนกับว่าตัดกันไม่ขาด เกิดมาเพื่อแบบเจอกันเพื่อสร้างอนาคตร่วมกันอะไรเงี้ยถามว่าควรทำยังไงในความสัมพันธ์นี้นะคะ เติมความหวานเนาะเติมความหวานให้กันสักนิดนึงที่แน่ใจเลยนะที่ตอนนี้แน่ใจที่สุดเลยคือคุณและเขายังไม่หมดรักกันเพียงแต่มันอยู่ในจุดที่แบบว่าอ่ะหนึ่งเลยคืออาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันมันเลยทำให้ความสัมพันธ์จืดชืดอะไรไม่ค่อยแสดงความรักต่อกันเพราะฉะนั้นก็คือเปลี่ยนใหม่เลย ให้หนึ่งเลยคือต้องแบบเชื่อมั่นในความรักก่อนเชื่อมั่นในความรักของคนทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มีต่อกันที่เรามีให้เขาเขามีให้เราอย่างเงี้ย จงแบบเชื่อมั่นในความรักความสัมพันธ์นี้ ว่ายังคงรักกันอย่าเพิ่งไปคิดว่าเฮ้ยพอมันแบบว่าจืดชืดแล้วหรือว่ารักมันหมดว่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆยังไม่หมดนะจริงๆยังไม่หมด ยังคงมีความรักให้กันอยู่เพียงแต่ว่าอาจจะต้องเติมความหวานอะไรอย่างเงี้ยนิดหนึ่งเติมความหวานหาเวลาพักในเรื่องการทำงานบ้างหาเวลาที่แบบว่า ใช้เวลาร่วมกันไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ยนะหาเวลาไปเดทหรือไม่ก็ลองเดทกันอีกครั้งหนึ่งรำลึกถึงความหลังอะไรแบบเนี้ยนะความสัมพันธ์เนี่ย จะกลับมาเข้าใจกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เข้าใจว่าเรื่องของรายได้เงินทองมันก็เป็นเรื่องสำคัญนะแต่แบบว่าเราก็ต้องแบ่งเวลาเมื่ออยู่ในโหมดที่แบบว่าต้องแบบเขาเรียกอะไรหวานกันนะก็คือต้องหวานอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในโหมดทำงานคือทำงานแต่อย่าให้มันมากจนเกินไปจนลืมเติมความหวานใส่กันนะคะนะพวกคุณทั้งคู่นะคะคือคู่กัน นั่นแหละค่ะยังไงก็ตัดกันไม่ขาดยังได้ไปต่อเราได้ไปต่อในความสัมพันธ์เนี้ยแน่นอนจ้าขอให้มั่นใจขอให้อย่างแรกเลยอย่างที่บอกก็คือต้องเชื่อมั่นว่าคนเรากับเขายังแบบเชื่อมั่นในความรักนี้จงศรัทธาในความรักเนี้ยที่มีให้กันนะ นี่นะคะก็คือคำตอบของคุณนะคะชาวสำรับนี่นะชาว Random นี้นะคะโอเคเป็นอย่างไรบ้างคะก็ตรงไม่ตรงอย่างไรคอมเมนต์ได้เนาะว่าตรงไหมส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวฟังแล้วพลังงานไม่ตรงใดๆนะคะอยากทักมาดูหลังไมค์นะคะก็ทักมาได้เลยตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นะคะตรงนี้ได้เลยนะก็มาพูดมาคุยกันได้ค่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าค่ะบ๊ายบาย